สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนช่วงนี้ก็ฮานอยก็เข้าบ้างหลุดบ้างเนื่องจากอาจารย์เนี่ยตอนนี้เนี่ย นั่งตอบไลน์ไป สองพัน ข้อความแล้ว ตาลายปากก็ร้อนใน เพราะว่าอาจารย์จัดโครงการกล่องปันสุขนะครับคือ มอบข้าวสารมาม่าปลากระป๋องนมให้กับคนที่ลำบากนะครับตอนนี้ก็ไล่ตอบอยู่เหลืออีก หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ข้อความ โอ้ จะบ้าตายครับเยอะมากนะครับก็วันนี้เอาฮานอยไปก่อนนะครับ ขอกำลังใจหน่อยนะช่วงนี้เหนื่อยเหลือเกินนะครับเพราะว่า ประเทศไทยตอนนี้หนักเหลือเกินถ้าอาจารย์อยู่เฉยๆก็ มันไม่มีประโยชน์นะต้องออกมาช่วยกันนะครับทุกคนเนาะตอนนี้หนักนะครับ ใครเข้าห้อง วี พี ก็เดี๋ยวลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับ โอ้ตอนนี้แจกของไปทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้ยังไม่รับเพิ่มนะครับเพราะว่าขอขอส่งกันเดิมไม่หมดก่อนตอนนี้ก็ เกือบ ห้าพัน กล่องเป็นเงินก็ สามสี่ แสนนะ สามสี่ แสนอืมรวมค่าส่งรวมอะไรด้วย นะครับอนุโมทนาบุญด้วยกันแล้วโครงการอ่า รับผู้ป่วยกลับบ้านก็ อ่า หมดไปประมาณ ประมาณจะล้านหนึ่งแล้วจะเป็นล้านแล้วนะครับ อ่ะ ฮานอยวันนี้เด่นแปดฟันแปดรูดแปดครับฮานอยวันนี้เด่นแปดฟันแปดรูดแปด แปดสาม แปดเก้า แปดเจ็ด แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดศูนย์ฟังอีกครั้งแปดสาม แปดเก้า แปดเจ็ด แปดหนึ่ง แปดสี่แล้วก็แปดศูนย์ สามตัวมีแปดสามเก้า แปดสามเจ็ด แปดสามสี่ฟังอีกครั้งแปดสามเก้า แปดสามเจ็ดแล้วก็แปดสามสี่อย่าลืมตัดสามเก้า สามเจ็ด สามสี่เล่นด้วยเว้นเดียวสามแปด แปดสาม ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีนะฮะขอกำลังใจหน่อยคนละคอมเมนต์ได้ไหม ขอบคุณทุกคำอวยพรของคุณที่ยังติดตามที่ยังดูนะครับสวัสดีครับ